คือหนูไม่อยากให้ใครเจ็บหรือว่ามีเลือดออกเลยอะ
มันอาจจะมีคนเจ็บบ้าง
ทำไมมันต้องถึงขั้นเจ็บตัวกันเลยอะพี่
ถามคำเดียวว่าชีวิตเขาอันตรายไหม
อ่าก็ดูอันตรายอยู่ครับได้ข่าวว่า
และชีวิต
ว่าไงลุง
เขาก็เป็นมาเฟียใหญ่ตัวใหญ่โต
สวัสดีลุงอัปปี
เอ้ยอับ
สวัสดีครับเสีย
โอ้
ดุล
โอ้
อ๋ออับดุล
พี่ให้กูเปลี่ยนชื่อซะละ
เฮียคนนี้ วิปครีมน้องสาวผมเอง ลื่นปื้อครับพี่โอเคขอบคุณครับผม สวัสดีครับกระทืบอาเฉินหน่อย สงสัยวันนี้ได้กระทืบอาเฉินหรือเปล่าวะ แต่ผมเป็นคนแบบ ไม่ค่อยดุไม่ค่อยโหดอะเนี่ย ผมจะให้ผมทำทรงตึงมากมันก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวโทรหาวิปครีมก่อนเดี๋ยวต้องรีบปฏิบัติการเร็วๆ เราต้องปฏิบัติการให้ไว
พี่อาบ
ฮัลโหลน้องสาวพี่
จ๋าอยู่ไหนคะ
ตอนนี้พี่กำลังอยู่หน้าร้านเชฟเดี๋ยวพี่จะไปหาหนูอยู่ไหน
โอเคเจอกันแลนฟ้า
แลนฟ้าโอเคได้
โอเคครับ
เราไปเจอกันตรงอื่นไหมที่ไม่ใช่แลนฟ้า
ได้เอาส่งจีมาให้พี่กะปิก็ได้ครับเดี๋ยวไปหา
อ๋ออยู่กับกะปิใช่ไหมงั้นสวยเลย
อยู่กับกะปิแล้ว
บอกกะปิว่าไปบ้านกล่องเจอกันบ้านกล่องกะปิรู้เรื่อง
ไปบ้านกล่องโอเคได้ครับ
กงยูอยู่นั่นเปล่า
องยูไม่อยู่ครับแต่ว่าหนูอ่ะหาคนมาให้พี่ได้ประมาณ10
โอเค
คน
โอ้สวยสวยสวย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเรียกคนมาตรงที่เราโอเค
โอเคครับ ได้โอเคค่ะได้ค่ะโอเคครับ
ได้พี่เจอกงยูละได้จ้ะ เฮ้ยกงยูส่งเฮียหน่อยวะ
ได้ฮะเฮียเฮียไปไหนครับ
บ้านกล่องเว้ย
พี่มาร์กได้ไหม
กูจำไม่ได้เหมือนกันอะเลี้ยวขึ้นไปข้างบนอะแล้วไปหาเอาก็ได้
อ๋อไอ้บ้านที่เจอวันนั้นเปล่า
บ้านกล่องอะบ้านกล่องมึงจำบ้านกล่องไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ ไอ้บ้านที่เจอคืนนั้นใช่ไหม ใช่ผม
นี่มึงอยู่ซีบ้ายังไงมึงไม่รู้จักบ้านกล่องอ่ะ
อ๋อโอเคโอเครู้รู้
เออ
<laughs>
ลื่นปื้นครับพี่โอเค ลื่นปื้นครับพี่ขอบคุณครับผมเหมาะสมครับเจ้านาย
ผมพี่ผมตีไป50ทีไม่ติดเหรอพี่
เอาแล้วตอนนี้มีอาวุธไหม
อาวุธนั่นน่ะไม้เบสอะผมตีไป50ทีไม่ติดพี่ คือครั้งละ20,000ประมาณ M1 อะพี่ไม่ติดพี่ ต้องไปฟาร์มเงินเพิ่มอะ
ไอ้เหี้ยมันตีไป M นึงเลยเหรอ ไอ้กงยูมึงตีไปมึงตีอาวุธไป M หนึ่งอะนะ
ใช่พี่ไม่ติดพี่
มาเย็ดไอ้สัตว์
ไม่ติดจริงๆดวงผมไม่น่าจะมามั้งพี่
เฮ้ยเอาบ้านหลังนี้เอาบ้านหลังนี้ไอ้กงยู เข้าไปเลย
ซ้ายมือเหรอพี่
เออเนี่ยหลังเนี้ยในถ้ำ พอไอ้หยุดหยุดหยุดกูขับเองกูขับเอง โอ้ยเฮียคอมเครื่องนี้แม่งแรงนรกจริงๆว่ะ คือ ผมตั้งภาพอะแบบ high เลยนะ กราฟิกอะ high แต่จริงๆอะมันปรับแบบสุดได้เลยแต่ผมเอาแค่นี้พอแล้ว 4K อะ 4K นะ แล้ว stream ไปด้วยเครื่องเดียวไอสัตว์เฟรมแม่ง130โอ้โห มันโหดมากอะไอ้เหี้ย เฉินตัวฟรีต้องเอาถึง10 คนเลยหรือเปล่าเลยเหรอครับ <laughs> ไอสัตว์มึงพูดจาอะไรให้เกียรติเขาด้วย ตัวฟงตัวฟรีอะไร แล้วผมยังไม่เคยปะมือกับเขาในโลกอันนี้เลยอะ ในโลก FiveM อะนะ ก็ขอดูหน่อยแล้วกัน ว่าเฉินตึงไหม โอเค เรามีใครบ้าง50 80คือแบบนี้นี่เอง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลเฮีย
ว่าไง
ผมอับดุลนะ
ว่าไงอับดุล
ผมมีเรื่องอยากจะให้เฮียช่วยหน่อยว่ะแต่เฮียมา คุยกับผมก่อนได้ไหม
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมส่งโลไปให้เฮียว่างสัก3 ชั่วโมงในประเทศไทยป่ะล่ะ
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ประมาณนั้นอาจจะไม่ถึง
โอ้3 ชั่วโมงไม่ว่างหรอก4 ทุ่มมี airdrop ของแก๊ง แต่ว่าเดี๋ยวไปหาก่อนก็ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย เฮียเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้
โอเคโอเค
ได้ เอาว่าเฮียตังว่ะ เฮียตัง ไอโจนาธาน มีใครอีก กูส่งให้ยับอ่ะ ไอช่างมันจะมีอาวุธเปล่าวะ สอนเหินไปเลยครับเชีย5080 vs ถาดแดง
เมื่อวานคอมจอฟ้าเหรอพี่
มันจะจอฟ้าแบบ 480 เฮิร์ตซ์ไหม ใช่ คอมที่ประเทศไทยอ่ะ แม่งจอฟ้าทั้งคืนเลยกูนั่งทำตั้งแต่4 ทุ่มมั้ง
โอ้
จนถึง8 โมงเช้าอ่ะ ลง Windows ไปแบบประมาณล้านกว่ารอบได้
<laughs> โอ้ย
ไม่หายไอสัตว์
เฮ้ยแล้วตอนนี้มันหายได้ไงอะพี่
กลับ แล้วพอไปนอนใช่ไหมกูไปอ่านเม้นต์ดีๆในเฟซ เขาบอกว่าให้กูปิด XMP แต่กูเข้าใจว่า ให้เปิด XMP กูก็เปิดแล้วไง ไอสัตว์
อ๋อ
ตอนนั้นกูนอนแล้วนะกูเอาหัวนอนลงบนเตียงแล้วอะเสร็จปุ๊บอ่านคอมเมนต์เอ้าเขาบอกให้ปิดนี่หว่าไม่ให้เปิด
เออ
กูก็เลยเด้งเลยแบบนอนปุ๊บกูเด้งปึ้งขึ้นมาเลยอะแล้วก็ไปเปิดห้องทำงานแล้วก็ปิด
อืม
XMP ไอสัตว์
ได้เลย
หายเลย
โอ้โห
ลื่นปื๊ดเลย
ให้งม ให้งมตั้งนานใช่ไหม
กูงมตั้งนานไอสัตว์ทำตั้ง10 ชั่วโมงได้มั้งกูเล่นมาเวลจนแบบว่า คือมาเวลเกมมันแรงใช่ล่ะ
ครับ
แบบปรับมันแรงอะ ถ้าเล่นมาเวลได้เกมเฮียอะไรแม่งเล่นได้หมดอะ
เออ
กูก็เล่นกูแรงลดจาก Diamond 1อะจน Diamond 3อะไอเฮีย
โอ้โห
เพราะว่าหลุดไงกูโคตรหัวร้อนเลยเฮียกูว่าไอเฮียเป็น frame gen หรือเปล่าวะเป็นนู่นเป็นนี่เปล่าวะ พยายามหาพยายามอัปเดตทุกอย่าง chipset กูอัปเดตแม่งยันแอนตี้ไวรัสไอ้เหี้ย
เออ
ทำหมดกูเอาไอ้เฮียแรมใหม่กูไม่ต้องมาถูยางลบหรอกมั้งไอ้เฮียสายการ์ดจอแม่ง ไม่แน่นหรือเปล่ากูก็ทำของกูไปเรื่อยอะ GTA กูก็เข้าหมด
เออ
ปรากฏ กูมานั่งปิด XMP 10 นาทีหาย
โอ้โห
ไม่ถึงได้เฮีย2 นาทีได้มั้ง
<laughs> เป็นไง ลื่นปื๊ดเลยอ่ะพี่
เลื่อนปื๊ดเลย
จอใหม่ เฮ้ยขอบอกว่าไงเอามาทำงานนี้เหรอ
ใช่กูถ่ายทอดสดไปดาวโลกอะ
<laughs> โอ้
เฟรมวิ่ง 130อะ
ยอดสุดยอดพี่ อู้
มั่งสุดจัด
สุดสุดสุด
4K นะ
โหยถ้า 4K แล้วขนาดนี้ถือว่าไม่มีที่ไหนสุดแล้วพี่เอ้ย
ถ้าสุดกว่านี้ก็5090แล้วไอสัตว์
เออ
อ๋อใช่ผมคิดว่านะเป็นอย่างนั้นครับ ไอ้ driver ของ5080ไอ้50ซีรีส์อะ XMP มันยังไม่เสถียร ผมมีความรู้สึกว่า happy มากตัวเองได้ใช้เน็ตแบบเต็มประสิทธิภาพมากเพราะว่า
เมื่อคืนว่างไงเลยมานั่งฟาร์มได้
อันก็ใช้ stream ผม
M1 แล้วก็
ก็ใช้ stream แล้วแบบ stream 4K
ตีไปเมื่อกี้
เลย
ไม่ติดสักอันพี่เลย
ไอ้เฮียมึงสวยจะ
หนูมาแล้ว
สวยดีปั๊มไอที่ใช้เงิน
ได้เลยค่ะพี่ชายค่ะ
ว่าไงน้องสาวพี่
อ๋อเดี๋ยวรอ airdrop ก่อนก็ได้ค่ะหลัง airdrop ได้
ไหนบ้านกล่อง นี่บ้านซูป้า
แอร์ ได้ค่ะ
ไม่ใช่ตอนแรกกูจะไปบ้านกอง
เออแล้ว
แล้วพอไอ้กงยูมันขับผ่านบ้านซูป้ากูก็เลยมาบ้านซูป้าไง
โอ้โหจบจัด
อะไรมึง
เดี๋ยวหนูน่าจะขอไป airdrop กันก่อน 3 ทุ่ม
ได้ ได้ดิ
เพราะว่าคนที่จะมาช่วยอ่ะ เขาก็อยู่แก๊งหนูนี่แหละ
โอเคเข้าใจรู้เรื่อง เดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยวจะให้คนในแก๊งเฮียตังมาหน่อย
แต่ เลยนะคะ
แก๊ง
ตังเหรอ
เฮียตังใช่
เฮียตัง
แล้วเคลียร์กับเขาหรือยัง
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ที่หลังก็ได้
อ๋อเพื่อนของพี่อับ งงว่าเฮียตังคือใคร
อ้าวเมื่อกี้ผมไปเจอเฮียตังมาพอดีเลยนะพี่ก่อนมาหาพี่นี่
เดี๋ยวเขาก็คงมา
แผน แผนเป็นไงคะ
อืม
คือหนูยังไม่รู้เลยรู้ป่าวว่าแผนลองใจคืออะไรทำทำไม ทำไปเพื่ออะไร แล้วคือหนูขอถามได้ไหมว่า มัน จะมีใครต้องเจ็บตัวเจ็บอะไรไหมคะคือหนูเป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนเลยเป็นห่วงทั้งพี่ด้วยแล้วก็เป็นห่วงทางเขาด้วยคือหนูไม่อยากให้ใครเจ็บหรือว่ามีเลือดออกเลยอะ
มันอาจจะมีคนเจ็บบ้าง
ทำไมมันต้องถึงขั้นเจ็บตัวกันเลยอะพี่
ถามคำเดียวว่าชีวิตเขาอันตรายไหม
อ่าก็ดูอันตรายอยู่ครับได้ข่าวว่า
และชีวิต
ว่าไงลุง
เขาก็เป็นมาเฟียใหญ่ตัวใหญ่โต
สวัสดีลุงอัปปี
เอ้ยอับดุล
สวัสดีครับเสีย
โอ้
อ๋ออับดุล
พี่ให้กูเปลี่ยนชื่อซะละ
เฮียคนนี้ วิปครีมน้องสาวผมเอง
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับน้องวิปครีมพี่อยากกินครีมจังเลย
ค่ะ
พอดีว่า
เออเออเฮ้ยเดี๋ยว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 
แปลกๆครับ
อย่าเพิ่งมุ่งอย่าเพิ่งมุ่งฟังเรื่องราวก่อน
อืม ไอ
เสียใจเย็นใจเย็น
ไอเฮียมาถึงไอเฮียก็เปิดอยู่เลยเหรอคะ
จังหวะมันได้ ว่าไง
เฮีย
อืม
เกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้ความลับแบบ ลับแบบลับแบบ ลับลับลับเลยนะ
รับแต่ว่ามีอีกประมาณ3,000กว่าคนรู้ด้วย
ลับลับแล้วลุกด้วย
เออแต่อันนี้ก็ไม่น่าจะน้อย
รับด้วยลุกด้วย
ยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างนี้เฮีย มันมีคนมาจีบน้องสาวผม ไอ้คนคนนั้นน่ะมันเป็นคน
แล้ว
ทรงใหญ่โตอะ แล้วเราก็
คนใหญ่คนโตเลยเหรอ
คนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโต แล้วทีนี้เนี่ยเขามาจีบน้องสาวผมแทนที่จะใส่ใจสักหน่อยกับไม่ค่อยใส่ใจ
อ่า
ทิ้งแบบว่าทิ้งให้เหงาปล่อยให้เหงาบ้างมาบ้างไม่มาบ้างคนมันคบกันน่ะเฮียเข้าใจปะ คนเรามันก็ต้องมีความใส่ใจให้กัน
แบบว่า ทำให้รักแล้วจากไปอย่างงี้เหรอ
อะไรประมาณนี้ยามที่แบบว่า
ยังไม่รักขนาดนั้นค่ะเอาคิดถึงละกันค่ะ
คิดถึงเธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใครยามคิดถึงมีบ้างไหมได้พบเธอ
แล้วเข้ากับเขาได้ไหมครับ
เข้ากันหรือยัง
ยังค่ะยังไม่เข้ากันค่ะ
ยังไม่เข้ากัน
อ๋อยังไม่เข้ากัน
จริงๆก็ยังไม่มีสถานะอะไรด้วยค่ะ
โอ้ไม่มีสถานะก็เข้าได้ครับของไม่อยู่ที่ใจ
อ๋อ อ๋อเหรอคะโอเคเดี๋ยวไว้วันหลังจะลองดูครับ
แล้วผมพูดเล่นผมพูดเล่น เผื่อใจเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะสาย
เหรอคะ
แล้ว
เฮ้ยวิบ
ผมช่วยอะไรได้บ้างครับนี่
พี่ว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องมีคนเยอะหรอกเราเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอละมั้ง
เหรอคะ
เราไม่ต้องเอาให้มันเป็นอีเวนต์ใหญ่ผมอยากให้เฮียมาร่วมด้วย
หมายความว่าไง
ผม
ร่วมยังไงเอ่ย
จะจัดฉากจัดลักพาตัวน้องสาวตัวเอง แล้วผมจะดูซิว่าเขาจะมาช่วยไหม
โอ้โอ้เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วจะให้แบบว่าเฮียเล่นบทเป็นผู้ร้ายอย่างงี้ใช่ปะแบบร่วมวงด้วยใช่ไหม
ผมจะเป็นคน เขายังไม่รู้ว่าผมเป็นพี่ชายเขา
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเปิดตาชนกับเขาเลย แล้วก็ดูซิว่าเขาจะกล้าบุกฝ่ามาช่วยน้องสาวผมไหมถ้าเกิดว่าเขากล้าเอาตัว เข้ามาเสี่ยง ในที่นี้แสดงว่าเขารักจริงผมก็จะเปิดทางให้เขาได้แก้ตัวใหม่อีกครั้ง
อ่า อ่าโอเคแล้วทำอะไรให้ทำอะไรบ้าง
ก็ให้
เล่นผู้ร้ายใช่ไหม
ใช่ให้เฮียเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย เป็นคล้ายๆไอ้ตัวเนี้ย
อ่า อ่าโอเคโอเค
แล้วก็เอาอาวุธอะไรมาแน่นๆ
อยากได้กี่คน
ผมอยากได้แค่เฮียกับผู้ติดตาม2 คนพอแล้ว
ลงซุนเนี่ยเหรอ ลงซุนว่างหรือเปล่า
มันน้อยจังวะ
ลุงซุนสนใจไหมล่ะ
ได้แต่พอหรอน้อยนะคนอ่ะ
ไม่ต้องเรา ก็เอาแค่น้อยๆพอแล้วเราไม่ต้องเอาเยอะหรอกลุง
เขาแค่คุยกันเฉยๆไงยังไม่ได้
ใช่ตอนแรกผมกะจะเอา 40
ยังไม่เท่าไหร่
อ่าโอ้โห
แต่ไปไปมามากูว่า โจรลักพาตัวเฮียต้อง40มึงบ้าเปล่า
โจรเหลือย
เอ้า มันได้ปะทะกับเขาอยู่แล้ว
<laughs> กูว่า มันไม่ใช่โจรแล้วไอ้นี่รัฐบาลบกชิงตัวประธานาธิบดีชัด เอาแค่นี้พอ
เอาอย่างนี้ ก็ นโยบายแก๊งอ่ะก็คือถ้ารับงานมาแล้วก็ต้องทำเต็มที่แต่ว่าไม่มีฟรีเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่างานนี้สำเร็จ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผับได้ไหม
เอางี้
เลี้ยงผับ1 วันได้ไหม
เฮีย
นะ
เฮียจะมากี่คน2 คนพอนะ
จะเอาแค่สองคนใช่ไหม
ใช่เราเอาแค่2 คนผมให้คนละ 500,000ได้ไหมเฮีย
โอ้
โอ้ เยอะไปเปล่า
อ่ะคนละ500แล้วกันเฮียผมจ่ายเลย
คนละ50,000ละ 50,000แล้วกัน
โอ้ยน้อยไปไอ้บ้าเอ้ยอ่ะคนละ250,000อ่ะอ่ะเอ๊ะได้อยู่อ่ะ
อ่ะ 250,000ไป2 คน500,000โอเคเฮีย แล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงกะหรี่ด้วย
โอ้โอ้โอเคโอเค
กะหรี่ปั๊บ
เลี้ยง
ข้าวข้าวข้าว
กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
ข้าว
รีปั๊บเหรอ
ใช่กะหรี่ปั๊บ
อ๋ออ๋อก็นั่นแหละ250,000เลี้ยงผับด้วยเนี่ยผับเขาเห็นว่าจะเปิดตอน
กะหรี่
3 ทุ่มครึ่งเฮียแบบว่าอยากลองแม่เล้าอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอีเวนต์เราน่าจะ หลัง airdrop อ่ะเฮีย
อ๋อหลัง airdrop ใช่ไหม
ใช่ airdrop เสร็จ
3 ทุ่มค่ะน่าจะประมาณ 3 ทุ่ม 10ก็ได้แล้วมั้งคะ
ใช่3 ทุ่มกว่าพอเราเสร็จเรื่องแล้วเราไปกะหรี่กัน
แต่คืออย่างนี้สี่ทุ่มอ่ะของแก๊ง
ปั๊บปั๊บ กะหรี่ปั๊บ
สี่ทุ่มของแก๊งมีแอร์ขอแบบว่าเสร็จเรื่องก่อนสี่ทุ่มได้ไหมจะทันปะ
เป็นไปไม่ได้เฮีย
เอาไงดีวะลุงซุน airdrop เราสำคัญนะนี่
ก็จริงก็ต้องอ้างก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเนี้ยทันอยู่มั้ง
ใช่ถ้างั้นก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะทัน คืออย่างนี้นะ ถ้าให้เกินสี่ทุ่มขอโทษทีมันไม่ได้ครับเพราะว่า ผมต้องไป airdrop กันจริงๆ airdrop ของแก๊งตอนสี่ทุ่มแต่ว่าคืองี้ airdrop ของแก๊งอะมันไม่ได้นานขนาดนั้น
เข้าไปแล้วออกมา
มัน ใช่ก็เข้าไปเสร็จแล้วเล่นแค่ประมาณ15 นาทีก็เสร็จแล้ว
เอาไงดีวิบเราเริ่ม4
ในระหว่างที่เรา
ทุ่มกว่าไหม
ถ้าเริ่มสี่ทุ่มกว่าได้อยู่
มันจะดึกไปปะ
หนู
สำหรับผมไม่นะ
แล้วแต่พวกพี่ค่ะ
ใช่สำหรับผมผมว่าไม่เป็นเวลาที่ดีเลย
ไอ้ที่ดึกน่าจะมีแค่พี่คนเดียวนั่นแหละ
เฮ้ยใครบอกดึกกูอ่ะไอ้เหี้ย4-5 วันไม่นอนดูดยันเช้า ดูด
จะบ้า
ดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำเวลาคนเรา
ดูดน้ำ
อ๋อ
นอนดึกมันต้องการน้ำไง
อ๋อ
ใช่
น้ำเปล่า
น้ำ <laughs> เปล่าใช่ใช่ครับ
เปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
โอเค
เอ๊ะแต่
เฮ้ย
ดีต่อสุขภาพ
ผม
เฮ้ยเฮ้ย ผมไปดูคลิปไอ้นี่นะอะไรนะไอ้ที่เขา featuring กับเอ็กคอร์ดอะที่เขาเล่น ขโมยของในบ้านผีอะฮาดีนะผมว่า
อุ้ย
โอ้ยฮาฮาแต่ว่าชอบตายบ่อยไปหน่อย
เฮ้ย
นั่นดิไออะไรนะไอจ่าตีปะแม่งโคตรกากเลย
เออ
ไอ้นั่นมันเล่นกากอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมัน
โอ้ทำไมตา
เออ
ไปเกมไหนมันก็กากนี่
คนนั้นเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ มันเล่นกากมากเลยอะ ดูไปแล้วก็เป็นตากล้องอย่างเดียวกินแรงชาวบ้านเขา
เดี๋ยวร อดูของช่องเอคอร์ของช่องเอคอร์จะเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้ย
อ๋อช่องเอ็กคอร์เขา
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ spoil เนื้อหาไว้
เขาทำช้าหน่อย
ก่อนเลย เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
part 2เขาจะมาแล้วนี่เดี๋ยวเขา อัดกันประมาณนู่นอ่ะ22ด่านได้อ่ะ
โอ้โห22ด่านอ่านคนเดียวเหอะไม่ไปแล้วเนอะ
<laughs> ไม่
เอ้าเฮียรู้จักมันเหรอเอ็กคอร์ดอ่ะ
เฮียรู้จักเหรอ
เออไม่รู้
เออรู้จักเหรอ
อยู่บอกกูไม่ไป
แต่คิ ดแทนคิดแทน
อ๋อ
แต่ว่าเป็นกูกูก็ไม่ไป22ด่าน
อ๋อ
อ๋อไม่ต่อให้จะไปอ่ะผ่านหรือเปล่าเอางี้ก่อน
เออนั่นแหละด่านสองยังไม่ผ่านกันเลยไอ้บ้าเอ้ย
โอเค
เอางี้
4 ทุ่มนิดๆเจอกันเนี่ย
สี่ทุ่มนี้เจอกันเดี๋ยวเสร็จ airdrop แล้วมาบอก
รู้มือ
ได้
แล้วพี
จัดไป
ครับ
่ต้องบอกรายละเอียดไอ้นี่เขาไหม
ใช่บอกรายละเอียดไว้ก่อนไหมคะ
ว่าใครเป็นคนมาจีบหรืออะไรยังไง
อ๋อ
ใครใครใคร
คนนั้นคือเขามีชื่อว่าอาเฉินน่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
โอ้โห What the fuck
เออ <laughs> เขาเป็นตลกเหรอ
ทำไมอ่ะเฮีย
ทำไมอ่ะ
คะหรือว่าอะไรคะ
รู้จักเหรอ
เอ้ยเราจะเป็นใหญ่เฮีย
เฮี
ตัวแรงซะด้วย
ยหวันเหรอ
เออ
ไม่ได้หวั่นหรอกแต่ว่าตัวแรงนะโว้ย
โอ้ย เฮียเฉินเฮียฉุนเฮียเฉินอะไร ชื่ออย่างกับดาราอะไรสักอย่าง
เพื่อผับแล้ว กะหรี่ปั๊บแล้วเฮียทำได้
โอเค
อ่า
เฮียคอไม่ชัดเลยนะเฮียเคลียร์คอหน่อยนะเฮียนะ
ฮะไม่ชัดเหรอยังไงอ่ะ
ใช่
อ่า
คอเฮียมันกระตุกส่ง
เหมือนเสียงสั่นนะเออเสียงสั่นนะ
เฮียหวันเหรอ
ไม่หวานไม่หวานได้อยู่ได้อยู่
เฮียตังหวันเหรอ
เพื่อกะหรี่ปั๊บทำได้อยู่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวเฮียเตรียมตัวก็เปลี่ยนทรงผมสีผมอะไรให้เรียบร้อยนะ
ใช่ใช่
ได้ครับได้
แล้วก็เนี่ยแต่งตัวแนวเนี้ยคล้ายๆกับพวกมันนี่ไฮอะไรพวกเนี้ยเฮียเคยดูไหม
เปลี่ยน บุคลิกไปเลย
เคยดู
ไอ้มันนี่ไฮเวอร์ชันอินเดียเฮีย
ลาคาซาเดปาเพล
อาเซนิชินาชุกกิชาโดโอเบลาเจ้าเบลาเจ้า
เวลาเช้าเช้าเช้าใช่ไหม จัดไปจัดไป
เอาเวอร์ชันอินเดียนะเฮีย
พูดตามไม่ทันเว้ย
เวอร์ชันอินเดียเหรอ
ได้
ได้เลย
ได้แล้วเราเจอกัน
สัมปรนนตรินาสเบรราโชเบรราโช
<laughs>
เอางี้คืนนี้แม่เราจะต้องเป็นของเฮียแค่นั้นแหละ
โอเคได้เฮียเจอกัน
ไม่ถ้าเราได้เงินมาเฮียเราก็เปิดห้องเยรูเลย
เจอกันหลังสิ
เยรูซาเล็มเลยเหรอ
เออ ใช่ใช่เออ
โอ้
มันห้อง
มันมีห้องเยรูซาเล็ม
โห
มันเปิดกี่แสนนะ
เปิด 100,000
100,000
โอ้ย 100,000ชิวๆโอ้โหได้ค่าตัวไปเปิด
ค่าห้อง
ใช่
ชิวเลย
ก็อีกที่เหลือก็เป็นค่าตัวน้องๆไง
เออ
ก็มีความสุขกันก็จ่ายกันคนละครึ่งไง
รับโอเคดี ไปเฉินก็เฉินเถอะวะรอบนี้จะต้องได้แม่
เออ
เออต้องงี้ดิวะ
เล้า
เออ เฉินเดี๋ยวเจอฉุยหน่อยแล้วกัน ฉุยฉายอะรู้จักไหมนี่ไม้กระบองฉุยฉายเดี๋ยวกูฟักแป๊บนึง
เอ้ยว่าแต่มีอาวุธหรือยัง
เอ้ย
เออนั่นน่ะ
อาวุธผมมีแล้วนี่
ผมมีอาวุธกากๆอยู่แต่มันอยู่ที่ใจ
เอาจะฆ่าคนมันก็ต้องมีปากฉลามปะ
โอเคได้
นี่มี
เขามีอยู่เขาเพิ่งเข้าประเทศมาเขามีปากฉลามกันอยู่นี่
เออ
นี่นี่
อ้าวแล้ว
ได้
นี่
บังไม่ควักอ่ะ
นี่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 
แล้วบังไม่ควักอ่ะ คนอื่นเขามีแล้วบังไม่ควักอ่ะ
ถือว่ามัน ถือว่ามันใช้ได้จริงถือว่ามันใช้ได้จริง
บังมีปะเนี่ยไอ้ปากฉลามกับเขาเนี่ย
เออ คนอื่นเขาบอกมีเขาควักโชว์บังไม่ควักอ่ะปากฉลามอ่ะ
มีแต่ว่าผมไม่ได้เอาใส่ตัวไว้ของอันตรายผมเก็บไว้ไง
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อันตรายเก็บไว้
ของอันตรายอ่ะเก็บไว้ลึก
ได้
ไม่มีก็บอกไม่มีมันจะได้ช่วยดันก่อน
ๆมีเฮีย
เออ
เอาดีๆนะมีจริงเป้า
แป๊บนึง
เฮ้ย มีกูมีหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
มี
อ้าว
เออมันต้องมีสิ
เออมันอยู่ในกระเป๋าหลังอะพี่ดูดี
เออ โลเลจังวะ
กระเป๋าหลังเหรอ
เออมันอยู่ในกระเป๋าหลังมันชื่อ button อะไรสักอย่างอะไรพี่ลองเปิดกระเป๋าดูดีดิ
อ๋อนี่ไง
เออนั่นแหละ
เออ
ปึ๊บโชว์เสียไปฟักออกไหม เออเนี่ยแหละ
นี่
ต้องงี้
อ้าว
โอเครับเรื่อง เดี๋ยวโทรไป
ได้เฮีย
เบ
เดี๋ยวผม
อร์อะไรนะขออีกทีจะเมม
ได้ ก็ที่โทรไปเมื่อกี้ไง855941เดี๋ยวว่าจะไปประมูลเบอร์สักหน่อยวะ
8559 อยากได้เบอร์อะไรอ่ะ
007
โอ้โห
โอ้ย
ยังไม่มีนะเมืองนี้ยังไม่มีนะ
ตัวแพงเลยนะ เออยังไม่มีด้วยไปประมูลดิ8559 4
เฮียคอเฮียมันสั่นจริงนะเว้ย
เออเหมือนหวั่นอะ
ซาน
ค
สั่นนะ
ไม่ซานไม่ซาน
อเฮียเหมือนมีเสมหะ
เออ เออเอออย่างเงี้ย เออเอออย่างเงี้ย
อะไรมันกระตุกกระตุกเหรอ
เออ
เฮียต้องกุมมือดีๆก่อนนะ รุ่นใหญ่รุ่นโตไง
เฮียทรงตัว
ได้ข่าวว่าจะไปเป็นใหญ่ด้วยนี่ ต้องก้าวข้าม
หายยังหายยัง
อันงี้เฮียลองว้ากให้ฟังสักรอบหนึ่ง
ว้าว ว้า
เออ
วว้าวว้าว
ไม่ได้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 
เฮียต้องคุมประเทศให้ได้นะถ้าเฮียคุมไม่ได้เดี๋ยวผมซื้อผ้าใบให้
โอ้มันจะพอเหรอมันอันใหญ่เด้อ
ผ้าใบชุบแป้งทอดก็ได้อะ
คือก็คือเนี่ยเพิ่งจะไปแนะนำตัวกับเขาเนี่ยอาเฉินเฉินเฉินเนี่ย
อันนี้เฮียเบอร์อะไรเฮียเบอร์อะไรเดี๋ยวผม
นี่
เขาไม่รู้หรอกเฮียเราใส่
เคลียร์เรื่องคอให้
ใช่เขา
เออใส่
หน้ากาก
ไม่รู้
หน้ากาก
เขาเห็นแค่ผมกับวิปครีมสองคนเอง
026025
เวลาเฮียไปเฮียก็ปลอมเสียงดิ
ไหนเฮียลองปลอมเสียงเลย
เชิญเชิญเชิญ อย่าเข้ามานะเว้ยเดี๋ยวกระติกหัวแตกเลยไอ้เวน
เออก็ผ่านดิ
<laughs> เสียงแม่งน่ากลัวชิบหาย
เฮ้ยเขาจำไม่ได้แน่นอน
นี่เฮียใส่อันนี้ไปรับรองคอไม่มีสั่น
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับผม
อ่า
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
คำสั่งเคลียร์คอ
แล้วลองวากใหม่วากใหม่
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
เออ ชัดแจ๋วอันนี้
โอเค very good รู้เรื่องรู้งานรู้มือ
โอเคเฮียรู้มือรู้ใจรู้ไหมเต็มระบบ
เจอกัน 4 ทุ่ม เดี๋ยวกลับแลนก่อน
ได้เลยเฮีย พักผ่อนให้เต็มที่กินน้ำให้ครบ8
ครับผม
ชั่วโมงนอนให้ครบ8 แก้ว
ฮะ
ต้องแก้ไหม
ไม่ต้อง
โอ้ไปดีกว่า
น้ำครบ 8แก้วหรือเปล่า นอนครบ 8 ชั่วโมง
รู้สึกไปกันเถอะ
โอเคเฮียไซอิ๋วเจอกันครับ
เจอกันครับ